คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกครั้งนะครับผมก็มาเจอกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ในยามเย็น ห้าโมงสี่สิบ นาทีนะครับผม แอดไม่ได้เล่นเลยนะครับ เมื่อวานนี้โอ้โห แอบหนีไปนะครับ หนีไปทำธุระนะครับทุกคน วันนี้กลับมาแล้วนะ อาจจะมีกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์ด้วยนะวันนี้ติดตามกันไว้นะครับ บอกเลยว่ามีแจกนะครับวันนี้ ถ้าวันนี้ไม่ทัน วันนี้น่าจะทันนะ ผมคิดว่าน่าจะทันนะครับ วันนี้ประมาณ ทุ่มทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเจอกันนะครับ มีไลฟ์แจกแน่นอนนะครับผม ทั้งรางวัลปลอบใจคนที่ทายเลขท้าย หวยรัฐบาลไทยของเราไม่ถูกแล้วก็ ผู้ที่ติดติดตามแอดด้วยนะครับ ทุกคนติดติดลิ้นทำไมวะเนี่ยตอนนี้ <laughs> ติดลิ้นนะลิ้นพันเฉยเลยนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งประกาศแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อันนี้เรามาเล่นกันก่อนนะครับในเกมใหม่มาได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ เกมนี้เนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีใครเล่นหรือยังเลยก็เป็นเกมชื่อเกมตามนี้เลยนะครับ Well Well Wet Wet Ghost เหรอผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับในคนภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับผมโอเคมาดูกันเลยนะครับ ทุนพันสองร้อยนะครับ มามาทุนพันหน่อยเพราะว่าเกมใหม่ๆเราไม่รู้ว่าหน้าลายเป็นยังไงอะไรยังไง เรายังจับจุดไม่ถูกนะ เราต้องเอามาเยอะหน่อยนะครับผม โอเค bet สิบห้าซื้อไปที่ ห้าห้าห้าเหรอ อ่ะห้าสิบห้าห้าห้าเขาตั้ง bet สิบห้ามาแล้วนะครับทุกคนจัดไปดิ ซื้อไปเลยนะ scatter เกมนี้นะ ผมดูจากหน้าข้างหน้าเมื่อกี้มาคือจะลงช่องหนึ่งกับช่องห้านะครับ แค่นี้เนาะถ้าลงช่องหนึ่งกับห้าก็คือเข้าไปที่สิบห้า free game นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่ายามเย็นแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับเกมนี้เกมมาใหม่นี้นะครับ ว่า scatter เนี่ย มันดียังไง ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ้โห ห้ารอบแล้วยังไม่เห็นอะไรเลย เอ้ย ไม่ซ้อนเอาหมุนซ้ำเหรอ อ๋อได้อยู่เหรอ ปะโถ อะไรครับเนี่ย งงๆนะ <laughs> กลับมาก็งงๆเลย อ๋อ มีหมุนซ้ำไหมอะแบบเนี้ย อ๋อ ถ้าได้ตัวนี้คือหมุนซ้ำ โอเค เฮ้ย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 ไม่ได้อะไรเลย มีหน้าลายจากด้านหลังด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับ ไปต่อครับ ไม่ได้อะไรนะดอกนี้ ผมว่าขาดทุน โอ้โห เกม อะไรเนี่ย โอเค ได้หมุน เอาได้ต่อไหมอะเฮ้ย เงินรางวัลก้อนโตเลยเหรอ ดอกนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ อ๋อ ต้องมาให้เต็มแถวนะภาษาจีนอะ ถึงจะได้นะครับ ขาดทุนนิดนึงนะ ไม่นิดหรอก ก็พอได้อยู่อะ <laughs> ก็จบแล้วนะครับทุกคน จบไปที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับผม ขาดทุนอีกแล้ว ไปต่อครับ ไป อุ้ย สามสิบ นะดอกนี้ ไปต่อ เอ้า ทำไมหน้าลายนี้ไม่ได้ คือ คืองงนะครับ bet สิบห้า เอ้ย bet สิบเจ็ด bet ยี่สิบ เจ็ดร้อย เอา bet ยี่สิบเลยไหมครับทุกคน เฮิร์ตเฮิร์ตหน่อย มา ไม่ได้เล่นตั้งวันหนึ่งนะ มามาดูกันนะครับ เราจะเฮิร์ตสักแค่ไหนเนาะ โอเค สิบห้า หมุนเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้เหรอ feature ทำไมน้อยจัง โอ้โถ ค่อนข้างที่จะลงยากนะครับทุกคน มาวัน มาเกมแรกวันนี้ก็ <laughs> เหมือนจะแบบ ดับนะครับ เหมือนจะไม่รุ่งเลยอ่ะ โอ้โห ดูดิ ได้หมุนซ้ำ จะได้อะไรไหมเอ่ย ชึบชึบเฮ้ย โอ้โห สวยดีครับอย่างนี้ ฟิต ยินดีด้วยคุณชนะ feature โบนัส แล้วก็หมุนต่อนะครับทุกคน อื้อหือ เสียดายตรงกลางไม่มี เกือบจะมาแล้วนะเมื่อกี้ แต่ผมว่ากว่าจะมาผมว่าหมดก่อนนะครับ มาให้ลุ้นแบบ <laughs> เจ๋งๆหน่อยดิ บัดโถได้ทีละสิบยี่สิบพระเจ้า ดูดิ จบแล้วนะ อย่างนี้ โอเค รอบสุดท้าย scatter มาหรือเปล่า ตรวบก็ให้ หนึ่งเก้าสองครับรอบนี้ผมซื้อไปหนักด้วยสิ น่าจะโดนแล้วนะครับ แบบนี้ เอ้ย bet ยี่สิบเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวปั่นเองบ้างแล้วกันนะครับ น่าจะเรียบร้อยมองดูแล้ว โอ้โห หน้าลายไม่เข้าเลย มาไหมอะมาไหมอะอุ้ย เข้า scatter เองทุกคน เอาแล้ว bet ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ เอาจนได้อะ ตกใจหมดเลย <laughs> ดีใจเหมือนแตกหนักเหมือนแบบแกนแตกอะไรอย่างนี้นะ แต่แค่ scatter เข้าเฉยๆนะครับ <laughs> เอ้ยทำไมมันเข้าง่ายอ่ะ มันไม่น่ามาได้นะ เอาซ้อนไหมซ้อนไหม แล้วก็ยังไงครับ ตัวไปดิ ไม่มา คือเกมแบบว่าหน้าลายยากจัดเลยนะครับทุกคน โอ้โห ดูดิ เกินปุยมุ้ย อะไรกับเนี่ย ไม่น่ารอดนะแบบเนี้ย เดี๋ยวปั่นเองแล้วกันเนาะขี้เกียจซื้อละ โอเค รอบสุดท้ายครับ หนึ่งหนึ่งสองครับผม โอ้โห สุดๆอะ โอเค ถือว่าได้เพิ่มมาอีกหน่อยแล้วกันเนาะ จะเข้าอีกไหมเนี่ย เอามาอีกไหมมาอีกไหม <laughs> โอ้กะแล้วว่าต้องไม่มา มาติดๆนี่ก็จะเฮงมากเลยนะครับทุกคน มาอีกหรือเปล่า อืม ไม่มา ไม่มาก็หมดแล้วแหละ อ่ะ หมดก็หมด แอดไปหาเล่นเกมอื่นแล้วกัน แต่ว่าอีกเกมหนึ่งที่มาใหม่แอดเล่นได้อยู่นะครับทุกคน อีกเกมที่แล้วอ่ะ ที่แอดเล่นไปอ่ะ พอได้อยู่ แต่เกมนี้รู้สึกว่า แอดไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ แต่ก็น่าเล่นอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นที่จังหวะนะ อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ได้มีว่าจะได้ตลอดอะเนาะ ของแบบนี้นะครับ เสี่ยงเอานะครับทุกคน บางวันเราเข้ามาถูกจังหวะเขาพอดีเราก็ได้ไปนะ อ่ะ อันนี้คือ ยี่สิบสอง สุดท้ายแล้วครับทุกคน แล้วก็อาจจะเจอกันเกมหน้าเลย เกมใหม่นะครับ เพราะว่าไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย โอเค ไปครับ โอ้โห กองก็ไม่ได้ด้วยนะ โอเค ก็หมดตูดนะครับทุกคน หมดดากเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้ฝากติดตามกันไว้ด้วย เพราะอาจจะมีกิจกรรมแจกแน่นอนนะครับผม ก่อนแจกทำไมไม่แตกให้หน่อยนะ โอ้โห โดนเฉย จริงๆมันต้องก่อนแจกมันต้องแตกให้แล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันไว้ทั้ง สาม ช่องเลยนะ ไม่เสียหายนะครับ ถ้าไม่หากเป็นการไม่รบกวนก็ฝากกดรูดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็กดติดตามไว้เนาะ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคน ถ้าว่าแอดเล่นไปแล้วไม่มีคนดูก็ไม่มีกำลังใจที่จะลงให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ เกมหน้า บายครับผม